สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ฮันก้ากันอีกเช่นเคยนะคะ เรามาตามดูน้องก้องกันค่ะ วันนี้เนี่ยพี่ๆ Founder เนี่ยเปิดโอกาสนะคะ ให้น้องก้องได้เข้าร่วมประชุมกับผู้ประกอบการจากทาง Amazon ด้วยนะคะ ในการประชุมครั้งนี้นะคะ เป็นการประชุมที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการประชุมด้วย น้องก็จะได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์ที่ Exclusive มากๆในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ต้องสนุกมากๆแน่เลยค่ะ ทางด้านนู้นเลย น้องกำลัง present งานนะคะ challenge มากตรงที่ว่าน้องได้ต้องฟังงานเป็นภาษาอังกฤษด้วยอะค่ะ สุดยอดเลย
กล้องบอกฟังไม่ออก ดูเลยทำหน้า ดูกล้องทำหน้า ดูเครียดนะเนี่ย
ดูเครียดไหมคะ จริงๆน่ากำลังพยายามทำความเข้าใจอยู่มากกว่า บอกเราว่าโครงการเราแบบให้เรียนรู้ experience จริงนะคะ
In A W S, if you spin it up in, let's say, in this case, Singapore, whether it's a mobile phone, then go with the smaller The application does. Everything does.
ฮัลโหลค่ะ น้องเป็นไงบ้าง
อ่าน้องก็ทำหน้าที่ได้ดีก็เป็นความ challenge นะฮะที่ต้องฟังภาษาต่างประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเขาไม่ถนัดแต่น้องเขาพยายาม พยายามจริงๆออกมาหา
นี่ก็ออกมาทำอะไร
password ให้
นึกว่าออกมาหา dictionary
ออกมาหา username password อินเทอร์เน็ต
สวัสดี
เดี๋ยว thank you
คนไทยช่วยกันว่า
สวัสดีครับ
อ้าวโอ้โหซูมไกลมากนะคะ ไปตัดออกใช่ไหมคะ
ตัดออกอากาศลงเลย
ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังเตรียมสไลด์อยู่นะคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กับมิสะนะคะเอ่อพี่นะคะที่นั่งเยื้องๆกับน้องก้องนะคะ เดี๋ยวลองมาถามน้องกันดีกว่าว่าถามถามมิสะกันดีกว่าว่า
สวัสดีค่ะ ลง
น้องทำงานเป็นไงบ้าง อยู่กับน้องมาแบบเดือนครึ่ง
น้องก้องใช่ไหม ถ้าพูดถึงเรื่องแบบนิสัยทั่วๆไปอะไรเงี้ยน้องก็จะเป็นคนที่แบบขยันมาก แล้วก็มาทำงานเนี่ยตรงต่อเวลามากแบบทุกๆวัน
ตรง
แบบบางทีจนเราอายเลยอะ
ยังไงอะ
<laughs> จะต้องจริงๆคือแบบน้องก้องมาก่อนอีกบางทีนะคะน้องก็จะแบบเป็นน้องที่น่ารักอะไรเงี้ยมีอะไรก็แบบอัปเดตตลอดหรือเวลามีมีอะไรเขาก็จะชวนอย่างเงี้ย เช่นแบบสมมติมีโปรโมชั่นขนมหรือว่าแบบชวนชวนไปกินอาหารไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็เออน้องก็น่ารัก
แล้วเราเคยชวนน้องไปไหนไหมคะ เคยเลี้ยงข้าวน้องไหม
เรา <laughs>
คือ
เราเราเรายังไม่เคย
คือพี่หญิงเดินหนีไปแล้ว
เรายังไม่เคยเลี้ยงข้าวน้องเลย
การที่เอกขำคือ
ค่ะ เออว่ะเรายังไม่เคยเลี้ยงน้องเลย ค่ะ
น้องก่อนก่อนจบฝึกงานก็อาจจะ
ใช่เราก็จะต้องไปเลี้ยงน้องกันแล้วเดี๋ยว
ก็คือเลี้ยงรวมเหมือนกัน นี่ค่ะ ขอให้สนุกนะคะ
ค่ะบ๊ายบายเลียวมาก
ค่ะ
<laughs>
เอาเป็นความรู้สึกที่ได้เข้าประชุมครั้งแรกหน่อยนะ
ฉันว่าทำอะไรที่นี่
น้องเขาก็แบบคนอื่นก็โอเคโอเคน้องก็
ไม่
ซึ่งเราก็รู้ว่ารู้ว่าไม่เข้าใจ ในใจคิดอะไรอยู่ตอนนั้นระหว่างพยักหน้า
ปล่อยฉันออกไป
อยากกลับบ้าน
เฮ้ยแต่ว่าเนี่ย video call จะเสร็จแล้วนะ นี่ test กันไปแล้วรอบหนึ่งน้องกล้องแบบสุดยอดมาก
ว้า
ตอนแรกโก้บอกว่าอันเนี้ย scope เนี้ยพี่เอ็มยากไป ปรากฏว่ากล้องทำได้
อ๋อ
เออ สุดยอด แล้วใช้เวลาแป๊บเดียวด้วย
เก่ง
เขินแล้วเนี่ย
เขินเขินถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
แล้วตอนช่วงที่กล้องประชุมเนี่ยกล้องทำยังไงบ้างแบบ
ตั้งใจฟังครับ
เกิดความรู้
ฟังฟังอย่างเดียวเลย
เขาเข้าประชุมกับผู้ใหญ่แล้วก็มีเรื่องภาษาอังกฤษเขาเข้าไปบรรยากาศการประชุมคิดยังไงบ้างกับภาษาอังกฤษที่เขาพูดแล้วก็ภาษาอังกฤษที่เรามีอยู่ตอนนี้
มีน้อยนิดเหลือเกิน แต่ก็นั่นแหละมันมันก็ต้องแบบพยายามพยายามฟังให้ให้มันรู้เรื่องณณณจุดจุดนั้นณจุดจุดนั้น
คิดว่ารู้เรื่องกี่เปอร์เซ็นต์ แบบจากชั่วโมงประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วจากการที่กล้องทำเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงบ้างอะไรที่เป็น เขาเรียกว่าสิ่งที่คิดว่าตัวเองทำสำเร็จแล้วก็อะไรที่สิ่งที่เราอยากจะพัฒนาอยากจะปรับมีไหมเอาอย่างละเอาเริ่มจากความสำเร็จก่อน
ก็ได้เรียนภาษา Java เอ่อ JavaScript
ได้เรียนภาษา JavaScript
ใช่ที่ที่ตอนนี้ก็เริ่มรู้เรื่องขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วว่าว่าการทำงานเป็นไงการเรียกใช้ฟังก์ชัน การเรียกใช้ระบบข้างในมันเป็นยังไง ที่ที่อยากจะพัฒนาต่อยอดก็คือระบบวิดีโอคอลนะครับ ให้มัน ไปให้สุดกว่านี้ให้มีการแบบนัดนัดโทรคุยได้ แล้วก็เลือกเลือก user ในการคุยได้ เอาไปลงกับระบบ Database อีกทีหนึ่ง
แต่ได้ข่าวว่ากว่าจะได้ไอ้พวกฟังก์ชันพวกเนี้ยต้องแกะโค้ดกี่บรรทัดนะ
ใช่ใช่
กี่บรรทัดนะเดี๋ยวโชว์ดิกี่บรรทัดกี่บรรทัดที่ต้องแกะโค้ด
เอ่อทั้งหมดสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสาม
ทำใช่ไหม
บรรทัดที่นั่งแกะ
ใช่ นี่คือความเจ๋งของกล้องมากก็คือของกล้องสามารถใช้ความพยายามในการแกะโค้ด สี่พัน กว่าบรรทัดซึ่งคนทั่วไปทำไหม
เขาไม่ทำกัน
ก็เขาไม่ทำกันก็บอกแล้วว่าเอ้ยเอาจริงเหรอ สี่พัน บรรทัดเนี่ยแล้วก็ กล้องก็บอกว่าอืมจะลุยเออแล้วก็ทำสำเร็จไว้โคตรเก่งตบมือ
วันนี้จะเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ที่น้องนะคะ จะได้ present งานกับพี่ๆ Founder โปรเจกต์ Video Conference ที่น้องทำนะคะ แล้วก็งานที่ได้รับมอบหมายเพิ่มเติมจะเป็นยังไง เราต้องไปลุ้นกันข้างในแล้วนะคะ ว่าน้องจะ present งานออกมาได้ดีหรือเปล่านะคะ ไปดูข้างในกันเลย ไปเลย ไป ไป อ้าว ล้ม <laughs> ไป
ซ้อมเสร็จแล้วเมื่อเช้าก็นั่งดูตลอด
มาดูน้องกันนะครับ
มาดูน้องกันนะคะ
เลยนะ
วันชิวๆไงแบบ
น้องดูตื่นเต้นมาก
คนดูนิดเดียวเองนะหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
ทำไมโหดจังคะ
จะมาถ่ายอะไรตอนโหดตอนใจดีไม่ถ่ายโหด ความจริงเปิดเผยแล้ว
ต้องจำไว้นี่เป็นเวทีของเราเว้ยเอาให้เต็มที่
เดี๋ยวน้องจะเริ่ม present แล้วนะคะ ไปดูกัน
พี่ไม่ได้ยินไงค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่น้องก้องเนี่ยจะทำงาน full time ในฐานะ intern ของเรานะคะเราก็เลยอยากจะให้น้องก้องเนี่ยมา present ให้พี่ๆทีม Career Visa Digital ฟังว่าสิ่งที่น้องก้องได้ทำตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยคืออะไรบ้าง แล้วเราก็เชื่อว่าน้องก้องจะเป็น Captain America นะคะเป็น Avenger ของเราเป็นความหวังดังนั้นเรามาฟังน้องก้อง present กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับผมนายขจรศักดิ์ชอบคานะครับจากโครงการ Founder Apprentice นะครับได้มาฝึกงานกับบริษัท Career Visa Digital นะครับ โดยที่บริษัท Career Visa Digital เนี่ยได้มอบงานให้นะครับอยู่สองงานก็คือ ระบบ Forum นะครับแล้วก็ระบบ Video Call นะครับสำหรับขึ้นเว็บของ Career Visa Digital นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง Plugin นะครับที่ที่ได้เอาทดลองนำมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น ดี ดับเบิลยู Place นะครับ บี บี Place Answer Place นะครับก็เลยได้ไปพบกับเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า WebRTC นะครับซึ่งเป็นการ Real Time Communication นะครับสำหรับการให้เว็บเบราว์เซอร์กับเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยคุยกันได้ โดยโดยตรงนะครับ
จากการที่เราได้คุยกันเองข้างในอะค่ะก็คือโก้ก็มีความเห็นว่าด้วยความที่ระยะเวลาที่น้องมาฝึกงานน่ะมีแค่เดือนกว่าๆค่ะก็เลยรู้สึกว่า ให้น้องอะมาช่วยแบ่งเบาภาระโก้บางอย่างเนี่ยก็ก็คือถือว่าดีมากแล้วถ้าสมมติว่าน้องก้องสามารถที่จะใช้ความรู้ที่เคยเรียนมาค่ะช่วยให้โก้ทำเว็บไซต์ได้ประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือถือว่าดีคือตัวเอ็มเองเนี่ยเอ็มอยากให้น้องก้องเข้ามาทำวิดีโอคอลซึ่งน้องก้องเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนทีนี้โก้ก็เลยเสนอว่าให้ทำวิดีโอคอลเพียงแค่ระยะเวลาไม่ถึงสองเดือนเนี่ยมันยากมากแล้วมันดูเป็น Mission Impossible ก็เลยให้ทำ forum แทน แล้วปรากฏว่าทำ forum เสร็จในระยะเวลาไม่นานก็เลยให้ทำวิดีโอคอลต่อโดยที่ในที่สุดแล้วเนี่ยก็เสร็จทั้ง forum และวิดีโอคอลโดยที่วิดีโอคอลเนี่ยเราก็ได้ test กันแล้วด้วยว่ามันใช้ได้จริงซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากเพราะว่าภายในระยะเวลาสั้นแค่นี้ค่ะน้องก้องสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วมากแล้วก็ปรับตัวเข้ากับทีมได้เร็วมากซึ่งมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าทำให้เรามั่นใจว่าประเทศชาติเนี่ยค่ะมีอนาคตแล้วนะคะเพราะว่าเนี่ยคืออนาคตของชาติค่ะ
ผมว่ายากนะครับกับการที่เป็นเป็นสตาร์ทอัพแล้วก็ กับการเป็น found เป็น founder ด้วยเนี่ยที่แบบต้องมีความรู้แล้วก็ต้องแบบ ทำทุกอย่างเองในในช่วงแรกอย่างอย่างอย่างเช่น ซี อี โอ อย่างพี่เอ็มอย่างเงี้ยที่แบบทำทำทุกอย่างเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ทุกอย่างเลยทั้งๆที่แบบ บริษัทใหญ่ๆสำหรับ ซี อี โอ จะไม่มาทำงานประเภทนี้ก็จะพยายามผลักดันให้ลูกน้องทำและ ซี อี โอ อยู่เฉยๆแต่สตาร์ทอัพไม่ใช่เขาจะพยายามทำทุกอย่างที่เขาทำได้แล้วก็แบ่งเบาภาระทุกอย่างที่ที่เขาทำได้
คือจริงๆ เหมือนกับว่า scope ที่เอ็มสั่งไปมันกว้างมากเลย คือเอ็มบอกว่าเอ็มอยากได้ video call ก็คือโค้ชกับ coachee เนี่ยจะต้องคุยกันได้ ก็คือสั่งไปแค่นี้เอง แต่ว่าน้องก้องอ่ะเป็นคนมาถามเองว่าแล้วปกติอ่ะโค้ชกับ coachee เขาคุยกันเนี่ยมันมีกี่คน แล้วมันจำเป็นไหมว่าจะต้องมี สาม คน หรือว่าเราอยากให้มีแค่ สอง คน ก็เลยเล่าปัญหาให้ฟังว่าเคยมีคนที่ทะเลอะทะล่าเข้ามาเป็นคนที่ สาม ซึ่งนั่นทำให้น้องก้องเนี่ยก็เลยไปคิดเรื่อง security ขึ้นมา ซึ่งน้องคิดขึ้นมาเองไม่ได้สั่งให้น้องคิด ดังนั้นเนี่ยทำให้รู้สึกว่าน้องมี initiative คือน้องสามารถที่จะคิดขึ้นมาเองได้ว่าอะไรที่ควรจะป้องกันนะคะ เหมือนกับเขาแบบมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แล้วก็คิดคิดได้รอบด้านทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยแหละคือคุณสมบัติที่ดีของคนที่จะมาเป็น founder ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าก้องมีศักยภาพที่จะพัฒนาไปได้อีกไกลค่ะ
ในในด้านของความคิดเนี่ยจะเปลี่ยนเยอะมากหลังจากที่ได้ไปเวิร์กช็อปกับ Founder Apprentice ก็ขอขอบคุณนะครับโครงการ Founder Apprentice นะครับที่มอบโอกาสดีๆนะครับแล้วก็ คัดเลือกนะครับให้ให้ให้ได้เข้ามาร่วมโครงการนี้นะครับเป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการเลยที่เสริมสร้างนะครับความเป็น Founder แล้วก็ได้เห็นพี่ๆ Founder เนี่ย ทำงานกันยังไงนะครับ Insight ข้างในของบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพ องค์กรต่างๆที่ที่มีการดำเนินงานเวลาเจอปัญหาเวลาแก้ปัญหาเขามีแนวคิดยังไงเขามี mindset แบบไหนนะครับก็ต้องขอขอบคุณโครงการนี้มากๆนะครับที่ทำให้ผมได้มาเรียนรู้สิ่งต่างๆที่ไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ในห้องเรียนแน่ๆ
ต้องบอกเลยว่าน้องก้องเนี่ยแบบเราเห็นพัฒนาการเขานะคะ คือเบ็ดเห็นเขาตั้งแต่วันแรกก่อนเข้าโครงการนะคะ จนได้รับคัดเลือกเข้าโครงการ จนมาถึงวันนี้ที่น้องเขาได้ present น่ะ คือเราเห็นเลยว่าแบบเขา เขามีพัฒนาการที่ดีขึ้น เหมือนเขาโตขึ้นนะคะ เหมือนมีวิธีการพูดที่แบบเปลี่ยนไป วิธีคิดเขาเปลี่ยนไป คือเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เราเราเห็น learning curve ที่สูงมากๆของเขาอะไรเงี้ย ภายในระยะเวลาแบบแค่ประมาณแบบเดือนกว่าๆอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกแบบภูมิใจที่ได้เห็นน้องได้เข้ามาอยู่ใน environment ที่ดี แล้วก็แบบได้อยู่ในโครงการนี้ แล้วเขาเติบโตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ คือภูมิใจมาก ดีใจกับน้องมากเลย แล้วก็คิดว่าน้องก็ น่าจะได้พัฒนาก้าวต่อไป แล้วก็โตขึ้นไปอีก แล้วก็อาจจะเป็น founder ในอนาคตได้ ยอดค่ะ
อยากรู้อะไรจากผมเหรอครับ อย่างนี้ไม่ได้ยินนะ
เอกเขาต้องเป็นเด็กมหาวิทยาลัย
ใช่ใช่ชอบเด็กมหาลัยครับ ชอบมากเลย คัดมาแต่คนสวย
คัดคัดเฉพาะช่วงเนี้ยเลยค่ะ
อ๋อเนี่ยเปิดเสียงได้ด้วยนะมีสองไมค์
เออคัดเฉพาะช่วงนี้เลยแล้วเดี๋ยวไปจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ
ส่งให้เมีย
ๆโอ้ พี่จะฆ่าผมทางอ้อมเหรอครับ
ถ้าจะใกล้ขนาดนี้ก็ถ่ายสิวฉันเลยไหม ถ้าจะใกล้ขนาดนี้เนี่ยฮะ
มันไม่ เอาเหอะเอาใส่ไข่หูเลยด้วยป่ะ
ไม่กดดันเลยแต่ว่าระดับ ซี อี โอ มาระดับผอดูงานของเรา
ไม่กดดันเลยแต่ว่าเวลาที่เขาแถลงข่าวเขาก็ใช้ตรงนี้แหละ
พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมครับ